ต้องช่วยกันนะจ๊ะ ไหนบอกว่าไม่สนไม่แคร์ไงแล้วนี่อะไร ต้องมันหนีตำรวจแบบเนี้ยหัวซุกหัวซุนบัตร เอ ที เอ็ม ก็โดนอายัดหมดเงินก็ไม่มีติดตัวสักบาทอ่ะ
ใครจะไปรู้ล่ะว่าตำรวจเขาทำงานเร็วขนาดนี้ พอเป็นข่าวปุ๊บ จะไปกดเงินบัตรก็โดนอายัดไปแล้วอ่ะ
แล้วอย่างนี้จะทำยังไง ไม่มีเงินติดตัวกันสักบาท
ก็ทำเหมือนเดิมสิ แถวเนี้ย ไม่เห็นมีใครจำหน้าเราสองคนได้สักคน คุณลุงคุณป้าครับ พอดีแถวนี้มีที่ขายทองไหมครับ พอดีว่าเราสองคนเนี่ยหลงทางมา
ค่ะ
อยากจะขายทองอะครับ โอ้โห ไม่มีหรอกจ้า ต้องเข้าไปในเมืองนู่น ดึกจนป่านนี้แล้วอ่ะ ร้านทองก็ปิดละมั้ง
โอ้จริงเหรอคะคุณลุงคุณป้าคะ พอดีหนูกับแฟนนะคะต้องเข้ากรุงเทพคืนนี้ด้วยค่ะ แล้วเราสองคนไม่มีเงินติดตัวสักบาทเลยค่ะ เออคุณลุงคะคุณลุงช่วยมีเมตตาซื้อทองจากพวกเราหน่อยได้ไหมคะ เนี่ยค่ะ ก่อนนะคะ ก็ปกติทองบาทหนึ่งก็สองหมื่นกว่าบาทใช่ไหมคะ อันนี้ห้าบาทเนี่ย หนูหนูให้ไปสองหมื่นถ้วนแล้วกันค่ะ ค่ะ
เฮ้ย หลานฉันมาพอดี เนี่ยหลานฉันน่ะเป็นช่างทำทอง เฮ้ยไหนมาช่วยดูหน่อย มาพอดีเลย ขายบาทละห้าพัน ของปลอม เฮ้ย หากินกันง่ายๆแบบนี้เลยเหรอวะ หน้าแกสองคนอะอยู่ในเฟซเต็มไปหมด ไปไหนใครก็รู้กันหมดแล้วไอ้พวกขี้โกง เฮ้ย ฉันไม่โกงอะไรใครที่ไหน ฉันไปบังคับใคร ฮะ อยากโง่เชื่อเองดีกว่า ช่วยไม่ได้อะ อะไรวะ เฮ้ย เฮ้ย รีบบอกไปเลยโทษฐานที่แกขโมยมอเตอร์ไซค์ฉัน
เออ
โทษฐานที่แกต่อยฉัน
เออวัด วัด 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 วัดอะไรไม่รู้โอเคครับ ก็สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ ก็อยู่กับเกม Batman Arkham Origins นะครับ part ที่ศูนย์หนึ่งนะครับ part ที่หนึ่งนั่นเองนะครับ ผมจำไม่ได้ มันต้อง มันต้องกดตัวไหน กด F เพื่อยิงสลิงนะ อ่า เล่น เล่นมานานแล้วแหละ เออ เมื่อก่อนผมเล่นมานานแล้ว โอเค ฮะ ผมเล่นมานานแล้วแหละนะ แต่ว่าบางครั้งก็ลืมไง เออ อ่ะผมจะบอกไว้ก่อนนะ ถ้าใครสปอยขอให้ บ้านมึงจนนะ <laughs> นะ เพราะว่าเกมเก่าแล้วนะครับ เออ อุ้ย อืม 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 เฮ้ยที่ขวา เอ้ย อืม หักแขน เออ มึงวางมันทำไม่ได้หรออืม อืม อืม no เซเว่ ที่ขวา <coughs> ฮะ เสื้อเปียก บ้านใครไม่รู้ว่าฝนตกเปล่า แต่บ้านผมฝนตกนะครับ อืม หืม คุณเป็นใคร ใครคือแบ็คแมน เออไม่ ถ้าไม่รู้ แม่ที่สึ่งว่ะ เฮ้ย ผมจะไปมาคุย อืมเดี๋ยวเดี๋ยวอะไร โอเค ไปนะครับ เนี่ยผมปรับแปดร้อยคูณหกร้อยทำไมสวยสวยวะ ฮะ ผมปรับต่ำเลยวะเนี่ยทำไมสวยสวยนะครับ แหมไม่ได้ไม่ได้เล่นมานาน ไม่ได้เล่นมานานนะครับ ขอเล่นก่อนนะ กดที่ซ้าย กดที่ซ้าย กดที่ซ้าย
ของเขามากๆ
ไปไหน เออ ที่ขวา เออ อืม นี่ อ๋อ อ๋อ นี่ กูรู้เร็ว
ถามพลอยได้ว่าแอร์ก็คือแบบ เก็บลูกแมวมาเลี้ยงก็คือไปเจอข้างทางอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยรู้สึกว่าแบบ
ขวาอะไรวะ
เออบางทีคนเรามัน
อ๋อ อย่างนี้ โอ้ อย่างนี้เอง หรือกดสองก็ได้ครับ ผม แหม บางครั้งผมก็ไม่ได้เล่นมานานนะครับ อะไร มึงวันนี้ <coughs> Will Back Mask ใครคือ Black Mask ทำไม่รู้ ท่านจะหักแขนแก โอ้ย โอเค โอเค โอ้แม็กแมสอยู่ที่ไหนไม่รู้ <coughs> ขอบคุณมากนะหักไม่หักแขน แต่ต่อย ได้เปล่าเนี่ย อย่างนี้เหรอ นี่กดสองได้แล้วเนี่ยนี่ เอาเนี่ย คุณโลน คุณโลนของใครเออคุณโลนของใคร แป๊บเดี๋ยวแป๊บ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 เดียว เอ่อเครื่อง
เดี๋ยวนี้
อันนี้ก็กราฟิก แล้ว เอ้ยนี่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 
ฉันขอโทษ
เอ้ย
เธอต้องกลับพวกเขาเป็นคนของเธอ ฉันถึงได้
เออ นี่แหละ กด X
เธอถึงเป็นเธอ ถ้าบางทีสักวันเธอกับฉันจะไม่มีอะไรติดค้าง
โอ้ยช่างแม่ง เล่นไปก่อนเถอะ คุณโลเหรอ เฮ้ยโลนรอด้วย <coughs> อุ้ยเฮ้ย อืมมาเล่นได้ยังไงมานาน
ขอให้เราได้พบกันอีก
ฮะ อืม จำเอาไว้ข้าคือแบ็กแมนเว้ยอ่ะอาจจะมีแห่งความทุกข์ตาม เฮ้ย สลิงได้เลยครับผม ไปเล่นนานๆเอ๊ะ อุ้ย เฮ้ยอันนั้นจำได้ โอ้โห เอ้ย เอ้ย คีคอก เยเค ไม่ได้เจอกันนานนะตัวใหญ่ขึ้น <laughs> แล้วก็มือตัวเหมือนเดิมนั่นแหละครับ เออมามามาเนี่ยอย่างนี้อย่างนี้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกสิบแปดหมักบวย นี่
ถ้าออกเทเวียกับฉันฝ่าการปิดล้อมได้ก่อนพระอาทิตย์ตก
ไปอยู่ที่ปลอดภัยแล้วกันปี๊บ กด X
สวยจังเลย
กดหนึ่ง
ฉันได้มันมาตอนวันรับตำแหน่ง
นี่เอ
วงกลมเป็นตัวแทนของเนปิด้าที่ตายไป
วิ่ง วิ่งแล้วก็ถลายโอ้โหโอ้โห
มันเจ็ด
โอ้โห
ไหนบอกว่ามีผู้เริ่มตั้งตนที่การประชุม
โอ้โหโอ้
เออใช่
โห โอ้ โห มานี่หักขาหน่อยนี่นะ โอ้เจ้าโอ้เจ้า เออไม่ได้เล่นมานาน โอเคไปไหนต่อ ไม่ได้ไปไหนเปิดนี้เปิดไม่ได้อ๋อลืมไป กด กด X โอเคกด X ใกล้มือพอดี กดสาม อ่า หมดที่สวยๆปี มีการตุนทำมาเนี่ยก่อนนะปุ๊บมุม อืม โอ้ยโอ้โหได้มันอุ้ย แป๊บนึงครับ <coughs> เอ้ยท่อท่อมาอีกแล้วกดจะเป็นว่ารัวๆอืมกดเป็นเวลารัวๆนะครับ แต่ผมไม่ค่อยถนัดมือ <laughs> โอเคเวิร์กแมนมาแล้วนี่แหละ เอาเว้ย มานี่ หักแขน ไอ้หยาอุ้ยพลาดพลาด อืม เดี๋ยวที่พลาดไปไหน หา เซฟ ก้อนหินมันอ่อน จำได้จำได้ตรงนี้จำได้นี่ กดสอง ไม่ต้องเอากดสองยิง กดที่เพื่อเปิด โอเค มันไม่สงสัยกันมากเลยเหรอ กด กดสามเออ กดสาม ปี๊บ นี่ครับ ต้องแบกไปต้องอยู่ตรงนี้ผม เฮดช็อต <laughs> นี่แบ็คแมนอยู่ตรงนี้แล้ว อ่าปลา เอ้ย กดหนึ่ง กดสองดิเออ ไอ้ โอเคไป อย่าปุ๊บปั๊บปั๊บ ผมบอกไว้ก่อนผมเล่นมาแล้วเมื่อสองสามปีก่อนนะ ก็มันไม่มันอยู่นะ แต่รู้แล้วว่ามันทุกคนก็ไม่เคยเล่นบางคนก็ไม่เคยเล่นนะครับ เฮ้ย อืม <coughs> ขอโทษที่อายด้วย เฮ้ย โอ้โห มาไส้อะไรเนี่ยเฮ เฮลิคอกชื่ออะไรวะคอกคอกอะไรเนี่ยข้างหลังอะ นี่ครับ อืมกดตัวเป็นบา อืมดักมาส ใครมา โอ้ยลืม ขอบครับป๊อปป๊อปแป๊บ หนึ่งสองสาม อ่ะโยมาโยมาโยมา โยนกลับ หนึ่งสองสามสี่ หักแขนวู้ วู้วู้ ถ้าเล่นเกมแบ็คแมนแบบว่า มันอยู่นะเออ ผมเล่นแบ็คแมนภาคเก่าเพราะว่าแบ็คแมนภาคใหม่ก็ กระตุกคอมคอมผมกากนะครับผมบอกไว้ก่อนผมคอมผมกากนะครับอุ้ยดู อะไรวะ แหมต้อง ต้องต้องไปคุยเลย แบ็คแมน อืม แหม เคลียร์คอครับอืมลองทำไม เดี๋ยวปาไปเบ้ปาปาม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 ันจะนะ แบ็คแมนบอกว่าข้าต้องจัดการเคลียร์คอกให้ได้นะครับขึ้นไปอ่า ไม่มีอะไรละ โอเคปีนไปดีกว่า ผมเป็นรูปผมเป็นรูปผมชอบกดซิปกดจะเป็นบาร์ จริงๆกดเป็นเป็นบาร์วิ่งนะครับแต่กดซิป บางเกมก็กดซิปเพื่อวิ่งนะส่วนมากบางเกมก็กดซิปเพื่อวิ่งนะครับ แต่แบ็คแมนเป็นบาร์วิ่งนะครับ อืมไปก็ได้เพราะมึงตัวใหญ่ไงอ่า ฟิว ฟิว จันได้กินแก แกได้ไม่ได้กินสามสิบเก้าอุ้ย ฮ่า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  เออ เข้ามา อ่า อุ้ยโอ้ยจ้ะเฮ้ย ยา อุ้ย อะไร โอ้ อ๋อรู้ อืม เอ้ยโอ้ เฮ้ย เฮ้ย หิวของเดี๋ยวเดี๋ยวอย่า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 อุ้ย โอ้โห โอ้ย เล่นไม่ได้มานานจำลืมละ โอ้ โอ้ โอ้โหจะตายอยู่แล้วนะจะตายอยู่แล้วขอวิ่งแล้ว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  โอ้ โอ้ อืม น่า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  ตาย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 โอ้ยไอ้ยโอ้ยกินฝังไม่ใช่เรื่องหรอกนะมึง นี่นะ นี่ต่อยเอาตรงเตียนกูไป โอ้ย โอ้เจ็บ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  เฮ้ยเฮ้ยอีกแล้ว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 โอ้ โอ้โอ้ยเออจะตาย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 มันจะจะตายเลยเนี่ยโอ้ โอ้ โอ้ย เคลียร์แล้วครับ อ้าวไปนู่นแล้ว ไม่เล่นมานานนะครับ อย่างเงี้ยครับคนที่ไม่ได้เล่นมานานฮ่าฮ่าฮ่า นี่ลูกเตะไปคัดผมผมเออ อืม อืม ใครคือบอสแกฉันคือบอสเองเฮือ อยากกุนจริงกูอืม อ่า เขาแบ็คแมทไง เขาคือใคร อ่า อืม น่าเกลียดจังแกน่ะ อืมโดนไปโอ้โหโดนไปเลยครับ ตึ๊บอืม เออ ขึ้นมาเบอร์กับแบ็ควิงอ่ะปิ๊บปั๊บปั๊บปั๊บ ปิ้ว นายบอกว่าแบ็คแมนไม่มี นายบอกว่าแบ็คแมนไม่มีของเล่นไง กลับแบ็ควิงแล้วครับ เอ้ยแบ็คแบ็คโมบิลเอ้ยไม่ใช่ แบ็คทัมครับ <laughs> no โอ้โหเสื้อขาดไปแล้วหนึ่ง โอเคเปิดหน้ากาก อือฮึ เคเรียคอก โอ้โห นี่ไงไอตัวนี้แหมไอไอกากนะครับ <laughs> นี่ครับ อือหือแอสซิน แบ็กแมสตั้งพวกเขา เลดโลตันเลดโลก โอ้ อืมตรงเจ็บไปคัดโอ้โหเออหืออืม ไฟเออร์ ไฟไฟ เป่าไหม้ทั้งทุกทุกอย่าง เป่าไหม้ทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะครับท่าน คนนี้ก็ไม่ใช่คนนี้ก็ไม่ใช่นี่ เรน เขาว่องไวเหมือนงู เหมือนงูเลยครับ เอาวัดเดอเออ เออโอ้หักคอ แลด หยุด โอ้โห สายฟ้า เอ้ยผมจำได้ได้ไอ้กากเลย <laughs> อยากรู้จะมาไอ้กากอะไรไหมที่ด่า นี่โอ้โห อือหือปืนยังไม่เว้น มีดก็ยังไม่เว้นเออ หักคอ เฮ้ยกลัว <laughs> ห้าสิบอุ้ยห้าสิบล้านเซ็ตแค่ เฮ้ยเบนวัดดี อือ เบน เดี๋ยวมาก็แทมเหรอ โอ้ อืมอืมหูแฟบอูแฟบอ่ะ อืมอืม อืม อืมมาดิ เอ้าไอคนนี้ไงที่เจอตอนนั้นอะ โอ้โหเออ ไอซิน ไอ้หลุดตัวนั้นมาไอ้หลุดตัวนั้น เราต้องหาแบ็คแมนแล้วก็เข้าคุกให้จับมันเข้าคุกให้ได้ แปะมั่วอีกแล้ว <laughs> เออผม แล้วคุณจะทำยังไงครับผมอะ แบ็คแมนเดี๋ยวจะกลับเอ็กซินคุณจะตายอย่างเขียดเลยนะครับผมนี่ ผมผมจะแปลได้นะครับผม บางครั้งผมก็แปลรู้นะเออ เออเลยเลยเลย ไอหุ่นโดตัวนั้น The Penguin Penguin ยัดแค่ <laughs> อืม เอ็นต่อเลยไหม ไม่ต่อเลยเหรอ เฮ้ย อัปเดตได้แล้วเย็ดเคอัปเดตได้แล้ว อัปเดตได้แล้ว อัปเดตได้แล้ว เออนี่ อันนี้อัปเดต อ๋อ เพื่อ ผม ที่จริง ไอ ไอก่อนก่อนเนี่ย มัน ต้องหมัดมวยมวยไทยก่อนครับ เย็ดเค ไอ ไออันเนี้ย อันนี้คือการเตล นี่เตลตะเตลตะเตลตะเตลทั้งหมดอะ ตะเตลตะเตลนะครับ กดคลิกซ้ายนะ โอเค
เป็นตัวแทนคนไทยเลยนะคะ ระวังคุณเอานิ้ว
อือฮึ โอเคครับ เดี๋ยวเจอกัน part หน้าใน Batman The The Origin นะครับ part หน้าเจอกันสำหรับ part นี้สวัสดีครับผม บ๊ายบาย <laughs>